คนที่เข้ากระแสความเป็นอริยบุคคลจะเป็นยังไงนะคนที่เข้ากระแสสังเกตอย่างเงี้ยเจ้าธรรมะเป็นใหญ่เออะอะไรไม่ไปพูดเลยเลอะเทอะเปื้อนเพอเ,เจออะไรละพูดเลยก็เป็นอัดเป็นธรรมเอาธรรมะเป็นใหญ่เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังเอาธรรมะไว้ก่อนถึงเวลามาเข้ากลุ่มนะไม่ใช่เข้ากลุ่มแล้วยังจะไปอีเดเชัยไปโน่นไปนี่อ๋อวันนี้มีบอลโลกนะไปดูบอลโลกก่อนเถอะวันนี้วันชิง วันชิงตำแหน่งฟุตบอลโลกได้ถ้วยกำลังตื่นเต้นอย่างนี้ไม่ยาวเอาธรรมะเป็นใหญ่ล้ต้องอธรรมะนำหน้าจะไม่พลัดพรากจากธรรมไม่ห่างธรรมะแล้วทีนี้เห็นว่าโอ้โหมันมีคุณค่ากับชีวิตอันนี้อาตมาได้กับตัวเองเลยนะไม่ไม่ห่างจริงๆยมใครมาอยู่ใกล้ๆชิดอาตมานะแม่นอนยังต้องฟังเปิดพ่อท่านอยู่ตลอดเวลา มันมีความรู้สึกว่าเราได้อะไรแม้จะซ้ํากัยังได้อะไรใหม่ๆบางทีมันหลุดมันเพลินไปบ้างอะไรบ้างนะ,นะไม่ได้ห่างเลยะอะไรหน่อย,นอย,นอยนๆนิดๆน,นะแต่มาไม่ปล่อยให้ว่างไปโดยปรับเลยเพราะต้อมาคิดถึงอยู่เสมอเลยว่าเวลาของชีวิตมันน้อยและ,ะเวลาของชีวิตมันน้อยแล้วเราจะมาพลาดโอกาสสิ่งที่ดีๆที่จะทําให้เราจเจริญได้อย่างเงี้ยมันหาโอกาสได้ง่ายๆที่ไหนใช่ไหมถ้ามันหมดเวลาของอายุ จ็บป่วยได้ไข้ไปฟังธรรมไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวก็ตายไปแล้ยิ่งหมดโอกาสเลยแล้วโอกาสที่จะเกิดมาอีกไม่รู้เลยนะนะเพราะไม่รู้จะได้ต้องไปใช้วิบากอะไรแค่ไหนยังไงนะชาตินี้มีโชคดีและวิบากก็ไม่มีอะไรมากกว่าขนาดเนี้ยรีบตักตวงไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นต้องเอาธรรมะนำหน้าไม่พัดภาคจากธรรมจะอยู่ใกล้ชิดธรรมแล้วก็จะขวนขวายคบสัตตบรุษนะ อเอาละเพราะท่านเป็นสัตประบุรุษแต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะไปพบไปอะไรได้เพราะเพราะท่านอายุมากละงานท่านก็เยอะใช่ไหมก็เอาระดับลูกๆท่านดีละก่อนบางทีเข้าหาพ่อท่านแต่ฟังไม่รู้เรื่องอะ่ะใช่ไหมเพราะภูมิเรายังไม่ค่อยถึงอะไรด้วยนะโอ้โหจะอะไรแล้วก็จะเอาแตา่พ่อท่านพ่อท่านพวกนี้ไปไม่อรอดดอกตรมาว่านะเพราะว่าอะไรมากเกินไปไม่รู้ฐานะของตัวเองนะ ทำไมไม่ฟังสมณะสิขมาธซึ่งท่านก็ยังฐานสูงกว่าเราได้ซ้ําไปนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูพอเหมาะพอสมอนะ่แล้วก็ขนขวายครบสัตว์ฟังธรรมอนะสนทนาธรรมอยู่เสมออย่างพวกเราทํากันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอาจารย์บอกพวกเราเนี่มันเข้าข่ายโลกุตระกันทางนั้นนะแค่นี้ก็เป็นเครื่องวัดง่ายๆละ่ะนะเพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่นะอะเพราะท่านบอกนี้เลยปุถุชนนี่คือ โง่ซวยเศรษฐนานชนเนี่ยรวยเด่นอริยชนนี่เป็นกลางนะ <g ül> เออ,เอ,อมันเป็นยังไงอ่ะผู้ิชนนิ่เอาแต่เรื่องโง่เรื่องซวยทั้งสิ้นเลยอันนี้พูดไปแล้วส่วนกรากรณ์นานชนเนี่ยพอไม่ไม่ติดอไา,ายมุกมากนะพอมีกุศลธรรมบ้างมันก็รวยเด่นนะการยาชนนี่ที่เสียสละทํางานเพื่อสังคมอะไรเยอะแยะแต่เขาไม่รู้กี่เด็กเท่านั้นเอง เป็นคนร่ำรวยเป็นคนเด่นเยอะแยะกันนายชนส่วนนรยยชนเนี่ยเป็นกลางนะอาจจะไม่เด่นก็ได้อาจจะไม่มีใครรู้จักเลยก็ได้นะไม่เป็นไรนะจิตใจท่านสบายปลอดโปร่งนะนี่คือสภาพของโสดาบันนะอ่ะทีนี้มายานเจ็ดของโสดาบันมัง่งนะผู้ที่เป็นโสดาบันเนี่ยต้องมียานทั้งเจ็ดเนี่ยไล่มาเลย เรามีครบไหมนะคือหนึ่งญนะาณเจ็ดของพระโสดาบันผู้ที่จัดสู่จัดอยู่ในโสดาบันปฏิภูมิเนี่ยจะต้องมียาทั้งเจ็ดได้แก่อะไรบ้างหนึ่งเป็นผู้รู้กิเลสแล้วลักกิเลสได้ออแน่แน่เลยนะคุณต้องรู้กิเลสล้วเออไอ้นี่มันกิเลสนี่หวะ่นะเอามันลงเถอะจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ของใครของมันนะ ต้องคอยดูอาการของกิเลสที่มันไม่เพียงเห็นอาการของมันที่มันยังโตหรือลดลงนะเอ๊ะตอนนี้กิเลสมันเกิดแล้วเลยรู้อาการรู้ลิงคะนิมิตอุเทศเคยได้ยินไหมนะอาการของกิเลสมันเป็นไงอันนี้เรียกว่าโลภะนี่เรียกว่าโทสะอ่าโลภะกับโทสะมันต่างไงรู้ลิงคะนะอ่มันอ่อนมันมากมันน้อยเนี่ยรู้ขนาดของมันเรียกว่ารู้ลิงคะนิมิต นิมิตก็คือเครื่องมายเอออย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกโลภะโทสะนิมิตอุเทศคือคําสอนนะคาสอนที่เราจะมาใช้ลดกิเลสได้รั้วการลิงคานิมิตอุเทศนะเพราะฉะนั้นต้องรู้กิเลสและลักกิเลสได้นะสองเป็นผู้ทําให้มากแล้วต้องทําบ่อยๆ พอรู้กิเลสละก,กิเลสได้ต้องทําบ่อยๆไม่ใช่ทาทีเดียวแล้วเลิกเลยไม่ใช่กิเลสมันไม่ใช่เล่นๆอย่างนั้นหรอกไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะต้องทําให้มากๆนะแล้วทําบ่อยๆทําอยู่เสมออ่คือเมื่อกิเลสมันเกิดก็รู้ว่ากิเลสมันเกิดไม่หนีกล้าประจันกับมันนะกล้าประจันกับเหตุปัจจัยนั้นๆเนี่ยพ่อท่านถึงบอกพวกเรานี่ถึงไม่ไม่หนีเอ่ก็ไปอยู่ป่าไปละหูละปาไม่ใช่ อยู่กับผู้กับคนอยู่กับการงานนี่แหละมันจะทาให้เรารู้กิเลสได้ง่ายขึ้นนะบางทีกิเลสมันนอนเนื่องอยู่ไม่มีใครมาเขี่ยไม่มีใครมาคุยไม่มีใครมาขยา่านึกว่าหมดแล้วโอ้โหที่ไหนได้คุณคลักเลยใช่มเพราะนั้นตัวที่ถูกขยา่านะถูกกวนนี่แหละมันทําให้รู้กิเลสดีนะักนะเพราะนั้นนะต้องกล้าประจันนะกับเหตุปัจจัยต่าง ตามแต่ก็ไม่ต้องไปแสหาให้เขาหาผัสาะเขาเขาย่าเราเล่นไอไม่ต้องหรอกมันเป็นไปโดยธรรมนะถ้าไปแสหาหรือแบบว่าเจตนายงั้นบางทีมันไม่ก็รู้ไม่ไม่ไม่รู้ง่ายๆหรอกเพราะมันมันมันรู้อยู่แล้วนะไหมนะกล้าที่จะสู้กับกิเลนเสมอทําให้ตนเจริญขึ้นได้นั่นคือนั่นคือนั่นคือภาวนากระทาให้มากภาวนาคือผลนะนะ อ่าสู้เสมอระดับกิเลสนั้นจริงพระพุทธเจ้าท่านยืนยันว่าเป็นธรรมดาของบุคคลนะเป็นธรรมดาของอริยะสาวกปุถิชนทําไม่ได้หรอกนะต้องเป็นอริยะสาวกเท่านั้นสามเป็นผู้เชื่อมั่นในพุทธศาสนาถ้าคุณมาถึงสองขั้นนี้แล้วเนี่ยคุณต้องเชื่อมั่นแล้วว่าโอ้ศาสนาพุทธมีจริงเนาะอ่ศาสนาพุทธนี่สอนคนให้พ้นทุกข์ได้จริงนะมีความเชื่อมั่นหมดสงสัยละ นะเป็นผู้มีญาณปัญญารู้ชัดในมรรคผลที่ตนปฏิบัติได้นะตรวจสอบตัวเองได้นะนี้เป็นต้นสี่เมื่อมีความผิดพลาดบกพร่องจะรีบแก้ไขนะรู้อ๋อมันผิดเปล่าน,นะผิดพลาดแก้ไขไม่ผิดแล้วก็ยังทําอยู่อีกอย่างนี้ยังเป็นโสดาบัลไม่ได้หรอกนะเราผิดพลาดแล้วต้องรีบแก้ไข ถ้าเป็นผู้ขยันขวนขวายกิจน้อยใหญ่ของเพื่อนนะเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันนี่แหละพร้อมทั้งเพ่งในอธิจิตอธิศีนอยู่เสมอนะอย่างกลุ่มของอ้อยกับโตเนบอกตรงๆเลยนะตระมาชื่นชมไม่ใช่ยอยกอะไรหรอกนะมีจิตอาสาดีขวนขวายนะที่จะช่วยงานน้อยใหญ่ของเพื่อนนะเพื่อนปฏิบัติธรรมด้วยกันหรือว่าเพื่อน อในกลุ่มของเราอะไรประมาณเนี้ยนะี่ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเสียสละพกนะเป็นผู้ที่เงี่ยโสดสดับฟังธรรมนะสนใจฟังอยู่เสมอไม่ว่าใครจะเทศองค์ไหนก็ได้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้จากองค์นั้นนิดองค์นี้หน่อยแต่องค์ไม่เหมือนกันหรอกนะแต่หลักสำคัญสำคัญก็เหมือนกันนะแต่รายละเอียดเป็ดเล็กเป็ดน้อยเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ศึกษาเอานี่คือ,อยานข้อที่หกส่วนยานข้อที่เจ็ดคือจะเป็นผู้รู้อัตถะรู้ธรรมะนะพอเราเกิดผลได้ผลจากการปฏิบัติมาแล้วเนี่ยมันทําให้เราอยากเรียนรู้อัตถะรู้ธรรมะพอรู้แล้วมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆมันก็เกิดความปราโมดนะเกิดความปราโมดใช่หไหมมันเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆนะนี่คือ,อยานเจ็ดของโสดาบันเอาแค่นี้ก่อน เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนคุยกันสักถามกันได้นะกาบการมัต้องการครับผมฟังท่านแล้วรู้ว่ามันมีรายละเอียดมากสับซับซ้อนมันเป็น่องที่ถ้าไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีอะไรสภาวะมันฟังแล้วมันมึนเลยมันมึนเลยใช่เชอใ่่่โัช ชั้นสุดยอดของชีวิตแล้วจะมาตื้นตืนเขินๆโอ้ยมันไม่ได้กินหรอกก็คือคือกูมันยังได้ค่แนีครับท่านท่นนี้จะถามท่านนะว่าคือมันเป็นรายละเอียดอันนี้ผมก็พอเข้าใจอบ้างแต่บางจุดเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเช่นบางบางจุดเนี้ยนะครับที่ท่านบอกว่าโสดาบ,บันเนี่ยต้องมีอธิอธิสินเข้าใจอยู่ท่ทนนี้ผู้ที่เข้ากระแสโสดาโรกุตาราเนี่ย จะต้องเป็นคนไม่เฉยไฉไปอย่างอื่นไปมุมอื่นทีนี้พูดก็พูดเป็นสาระถาเป็นธรรมพูดให้มันเป็นธรรมะท่นี้ผมลองไปใช้กับชาวโลกโลกโลกีไปเนี่ยมันมีแรงกระแทกสวนมาว่ามันมากไปมันดูแล้วมันท่ามเครียดมันจริงจังเขาไม่สนุกกะไเลยให้เราเลยหลังๆผมก็เริ่มผ่อนเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับว่าเหมือนมันเหมือนคนเพื่อเจอครับท่านอันนี้มันเป็นอันนี้ลักษณะ เราไม่พูดไม่ถูกการละหรือมันเป็นเขาเป็นแค่อนุประสมบันิเราไปเลยมันเกินไปที่ผมโดนบ่อยครับเมื่อก่อนนะบ่อยมากแต่หลังๆมันก็เบาลงทีนี้จะถามท่านว่าการที่พูดทรมาอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่ดุู้บุคคลแล้วไม่รู้ใครเป็นเด็กเป็นผู้ <Yeah. S 2> ใด้ขนาดไหนไม่รู้พูดอ,อยู่เรือ่อยอันนี้เมื่อก่อนนะครับอันนี้ถือว่าผิดใคขัานเราไม่มี ทุกอย่างมันต้องพอดีต้องรู้จักประมาณคือว่ามันเข้ากระแสที่ท่านนรู้จักพอประมาณไม่ใช่ว่าเอาเอาแข็งเดะตรงดิวไปเลยโดยไม่รู้การละเทศะอะไรก็กลายเป็นคนเพอ้อเจอ้อคือพูดแล้วเนี่ยเป็นธรรมะก็จริงนะเป็นอัฏฐเป็นธรรมะรมีสาระอะไรแต่คนฟังก็ไม่ฟังอะ่ะเนี่เขาเรียกเพอ้อเจอ้ออย่างหนึ่งนะ<อ>เป็นความเพอ้อเจอ้ออย่างก<อ>็คนเขาไม่รับไม่ฟังแล้วคุณไปพูดพลาำอยู่ทำไม แต่ทั้งๆเราก็พูดผูกนะครับท่านทั้งๆเราพูดดีมีสาระด้วยเออแต่ไม่รู้จักประมาณไม่รู้จักทนว่าเขาเขาสนใจหรือเปล่าอ่าเขาสนใจหรือเปล่าเขาอยากฟังหรือเปล่าว่าไปพูดพร่ำเอาแต่ใจเราไม่คิดถึงใจคนอื่นเขาไม่เอาเลยไปบัวพูดอยู่อย่างนี้เพร์เจอร์ระดับหนึ่งเหมือนกันอ่าอ่าหือว่าเราผิดไปเขาไม่ผิดใช่ไหมครับใช่เราไม่รู้จักประมาณไม่รู้จักการละอ่าเทศะอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็ปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่ว่าไม่พูดเล่นพูดหัวอะไรเลยไม่ได้ไม่ใช่มันมีบ้างกระเซ้าเย้าแย่กันบ,บ้างให้มันดูบรรยากาศไม่ดูตึงเครียดอะไรกันไปสังเกตไหมพ,พ,พ่อครูยังมีอะไรอ่ะอ่ายังมีลูกเล่นให้เราหัวเลาะให้เรารู้สึกเออรู้สึกอบอุ่นนนะแต่ท่านก็ไม่ได้พูดเล่น,เก,นเกินเลยเกินเลยเถิดอะไรไปมากมายนะ คุณเล่นคำมาเรนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นอ่ะอ่มอืาอะไรประมาณเนี้ยเพราะนั้นมาอย่าให้มันเป๊ะแข็งทื่อมันจะเข้ากับใครไม่ได้นะเข้าครับคนธรรมะนี่คนมีธรรมะนี่ไม่ใช่ว่าอ่เออเข้ากับคนอื่นไม่ได้เลยนี่มันก็โ่ตายละขอ่ะขอกราบขอถาม เมื่อกี้ที่ท่านอธิบายเรื่องนี้ระยะภูมินรกเกร้าร้อนกระวนกระวายอ่ะเจ้าค่ะถ้าจะมาเทียบก็คือหมายถึงกลุ่มนี้ี่คือคนที่ทําผิดสิลข้อหนึ่งเป็นหลักใช่ไหมเจ้าคะอืมอมหมายความว่างไงถามว่างไงนี่อ่าอาจจะอบายภูมิเสียเจ้าค่ะอืม,อมที่ท่านอธิบายว่านี่นี่ระยะภูมิอืม เป็นกลุ่มที่ตกนรกแบบเร่าร้อนกระวนกวายเจ้าค่ะเราร้อนกระวนกวายคือหมายความว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้อ่ะไม่ใช่ไม่ใอ่ผิดศีลไม่ผิดศีลแม้ไม่ผิดศีลมันก็กระวนกวายเพราะมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้อยากเล่าร้อนไอโนนไอดี่ใครมาทําผิดใจหน่อยอะไรก็แหมทนไม่ได้อะไรงั้นประมาณนั้นแม้จะไม่ผิดศีลก็ตามก็มีได้ใช่ไหมคนที่อารมณ์มัน คนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้หุดหงิดโดยไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยอผู้หญิงก็จะเป็นบ่อยเนี่ยไม่รู้นะครับาแล้วแต่คนนะอะไรเงี้ยหุดหจวต้องผิดสง้อน,นึงเออใช่หุดหงิดงองแงเงาอง,งอนอะไรเงี้ยนะ,ะเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะแม้จะศีลเราไม่ได้ผิดซะหน่อยนะแต่มันอารมณ์มันเป็นไปได้มันจะไม่ไม่เกี่ยวกับตรงนั้นเข้าใจไหม แต่ผิดศีลแล้วไม่สบายใจนี่เขอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันแต่ลพอไม่สบายใจเราก็แก้ไขถ้าทาให้มันถูกซะมันก็จะพอแก้ได้แต่อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยไม่รู้เหตุมีที่แก้ยากเข้าใจไหมเข้าใจเจ้าค่ะแบบขขาพรากาคำพูดมันละเอียดนะมันมีอะไรที่หลายๆอย่างครับครับเ็นผู้้อมอย่างชัดเข้าใจดีแล้ว พร้อมแล้วครับอีกข้้อนะครับอีกข้าข้อเนีงยที่ท่านอธิบายคําว่ามนุษย์ภูมเนี่ยมนุษย์พยามิมเนี่ยผู้ทุชนคือโง่ซวยกันยาณชนรวยเด่นรวยเด่นอ่าอาริยชนเนี่ยเป็นกลางเป็นกลางช่วยอธิบายคําว่าเป็นกลางเนี่ยมันกลางจากสองอย่างบนหรือว่าเป็นกลางแบบไหนไม่เข้าใจจริงเป็นกลางคือไม่ไปเหมือนอย่างสองอย่างข้างบนอ่ะนะไม่โง่ไม่ซวยไม่รวยไม่เด่น S <S นะก็เมื่อเมื่อไม่โง่ไม่ซวยไม่รวยไม่เด่นก็กลางๆแหละนะคือไม่อยากไปรวยไปเด่นอะไรเพราะอยู่ก็อยู่อย่างสมถะง่ายๆสบายๆนะจิตเป็นกลางๆแหละจิตมันอุเบกขาแหละนะมันก็อยู่อย่ังไงล้วก็สบายนะอย่างตมาในชีวิตตมาสบายสบายมากทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาก็อ่ะทาตามหน้าที่ไปนะบินจาบาทช้ามีอาหาร กินอยู่พออยู่<ม>พอกินนะชีวิตหนอพออยู่พอกินอย่าพ่อท่านว่ามาดูเออไม่ต้องเห็นไปต้องไปเดือดร้อนอะไรกังวลกังวานใจอะไรมากอยู่มีอยู่ก็อยู่มีกินก็กินไม่มีก็อดบ้างก็เอาไม่เป็นไรนะมันอยู่ที่ใจใจมันสบายัะอย่างมันค่อยไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรหนาวหน่หนอยก็มีผ้าห่มพอกันหนาวไปไม่ได้ไปกังวลกระวายเดือดร้อนต้องเสื้อผ้าส,สวยๆผ้าต้องมีอะไรอะ อ่าเขาเรียกอ,อะไรมีในมีอะไรมีมีชื่อเสียงมีคนที่นิยมแพงๆอะไรอย่างเ้นะไม่ต้องไปมีอย่างนั้นก็ได้อะบางทีคนตายไม่ใส่แล้วเราไม่งยังมาใส่ได้เลยเป็นไรไปบางคนเขาถือนะก็ไม่กล้าใส่ของคนตายอนะไรเงี้ยเอ่โอ๊ยพระพุทธเจ้าสอนมาใช้ผ้าหอ่อศพผ้าบางสกุลยังใช้ได้เลยพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราชีวิตง่ายอยู่ง่ายเนี่ยมันถึงให้คนถึงจะสบายได้ แต่คนที่สบายไม่ได้นี่คือชีวิตยากอยู่ยากกินยากนะเป็นกลางนี่คือนี่แหละเป็นกลางครับขอขอบคุณครับเข้าใจครับขออีข้อเดียวครับขออีกข้อเดียวข้อเดียวจริงๆครับข้อเดียวจริงข้อเดียวคือที่ท่านบอกว่าทอบตัวมากขออีข้อเดียวคือท่านที่บอก บอกว่าถ่มตัวมากเกินไปเนี่ยถ้ามันถ่มตัวมากเกินไปเนี่ยมันมันเป็นกินเลสตัวอัตตาก็พ่อท่านสอนไม่ใช่เ <มา S 1> หร,อ,หรอครับว่าการผอมน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ในบุญบุญกิริยาวัตถุก็มีการอ่อนน้อมถนตอถ่มตนเนี่ยมันก็เป็นดีอยู่แล้วทีน,นี้ท่านบอกว่าถ้าถ่มตัวเกินไปเนี่ยมันก็เป็นอ่าดี่ผมยังเทคใจตรงนี้นิดทําไมต้องเป็นอัตตาแล้วก็ก็เรา่็ถ่มตัวไม่ดีเหรอครับมันเป็นมณเณเหรอครับใช่มันเกินไปไงมันเกินไปอ่า บางทีพ่อท่านถามบอกเอออันเนี้ยพอรู้ไหมแทนที่จะเออเพราว่าเออพอรู้พอทําได้บอกอันนี้ไม่รู้อันนั้นไม่ไอ้มันเหมือน,นถมตัวไปใหญ่เลยผมไม่รู้เลยเออเกินแต่ท<า>ตั้ท<า>งทั้งเราก็รู้ใช่ไหม<า>ครับทั้งทั้งที่เราก็รู้ถมตัวนี่คือถมถล่มตัวภาษานน้นนั่นก็เรียกว่นถล่มตัวเกินไปนะเออไอ้อมตัว,ตว,ตวอ่อนน้อมถมตนอะไรงั้นไม่เป็นไรอย่างนั้นอีระดับหนึ่ง นะครับแต่ทอมทอมตัวแบบแหมาอุสาบ่นงงนะแก้งโง่ตัวนี้ก็ไม่ได้โง่อะไรอย่างนั้นนะทั้งท่านก็รู้อยู่ใช่ทั้งท่านที่ก็รู้อยู่แต่ว่าทอมตัวเกินไปเอมื่อวานนี้จะมาลืมไปเรื่องมานะอัตตาเนี่ยนะมานะอัตตานี่ต่างกันยังไงดูง่ายๆนะถ้ามานะเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะมันจะเกิดมา,น,านะนะ มันจะเกิดการเทียบเทียมล่วชั้นดีกว่าชั้นเด่นกว่าชั้นถูกกว่ามันจะเปรียบเทียบกับคนอื่นมานส่ชนอัตรานี่มันตัวเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบคนอื่นเกิดอัตราตัวตนไงอัตราเนี่ยตัวตนเราอ่ามีอัตราถือตัวถือตัวถือตนอะไรไปประมาณนั้นใช่ไหมแต่มานะนี้มันมาณ่นีหมายถึงเราจะไปจัดการคนอื่นใช่ไหมครับไม่ไม่มันมีคนอื่นมาเปรียบเทียบ ออเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบใช่ว่าฉันเก่งกว่านะฉันดีกว่านะฉันถูกกว่านะเป็นมานะส่วนอัตตาเนี่มันเป็นเรื่องของตัวเองละเนี่ยเขาแตกต่างนมันน่าจะไล่มันไล่ทั้งคูไล่ทั้งมานะทั้งอัตตาเนี่ยเข้าใจนะบางทีมันก็ตกใจครับเออเอไม่เป็นไรขอบคุณท่านครับกาบรัการอ้าวเชิญผู้อื่นนะเชิญมาถามเยอะเหลือเกิน ขอโอกาสค่ะเชิญเชิญกราบกราบนมัสการเจ้าค่ะอ่าเชิญเลยอค่ะโยมจะขอโอกาสสอบถามนะคะบอกชื่อหน่อยบอกชื่อหน่อยแนะนําตัวด้วยชื่อแอดนะคะค่ะโยมชื่อแอดใจทางธรรมนะคะอ่าเลยเชิญค่ะจะขอโอกาสสอบถามเรื่องของโสดาบันเนี่ยนะคะคือโสดาบันเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยเออมันก็เออนับเป็นอริยะบุคคล นะคะตรงนี้แล้วโสดาบันเนี่ยเอถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้โสดาบันน่ะหมายถึงว่าเราเนี่ยจะไม่ตกต่ำอย่างแน่นอนถูกต้องไหมคะไม่ตกต่ำไปสู่อบายภูมิอีกอ่าค่ะอบายภูมิหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติใช่ไหมคะใช่ใช่ไหมคะใช่ทีนี้ว่าในการที่ว่าจะได้โสดาบันเนี่ยเราก็จะต้องเอ จะต้องไปเกี่ยวข้องด้วยเเกี่ยวกับเรื่องศีลคือปกติแล้วศีลน,นะฮะศีลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนคนจะเข้าใจว่าศีลเนี่ยคือศีลหา้าเออเออเอาว่าเอาาเอคนธรรมดาธรรมดานะคะไม่ใช่สมณะนะะก<ม><ม>็จะจะ,จะนับถือศีลนะฮะจะถือศีลห้าใช่ไหมคะใช่ใช่นะคะอ่าอย่างเช่นว่าไม่ฆ่สาสัตว์ไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการโสดาบันเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราจะต้อง เดินมัดแปดด้วยถูกต้องไหมคะถึงจะได้เป็นอริยบุคคลใช่ไหมคะอ๋อแต่ถ้าเราเอาศีลอย่างเดียวเราก็จะไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้โสดาบันเพราะว่าเราไม่ได้คือมันไม่มันไม่มันไม่เข้มข้นอ่ะมันไม่ละเอียดใช่ไหมคะมัคนี่มันจะละเอียดยิ่งขึ้นถูกต้องไหมคะคืออย่างน้อยอย่่งนะมัดแปดอย่าข้อแรกเนี่ยต้องสัมมาทิฏฐิแล้วถูกไหมค่ะสัมมาทิฏฐิคุณจะต้องมีศีลห้าเนี่ยมีศีลอย่างสัมมาทิฏฐิค่ะนะ ถ้ามีศีลไม่มีไม่สามารถที่ีคุณไม่เป็นศีลเลยอะอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี้ยเอาแต่ไม่ฆ่าสัตว์แต่ยังกินเนื้อเขาอยู่นี่ก็ยังม่ฉาที่ตีอยู่นะสามาสังกปะคุณก็ต้องต้องมีสามาสังกปะและคุณปฏิบัติศีลเนี่ยใช่ไหมต้องดริีข้าวดมดีอะไรดํารีออกจากกามไงศีลเนี่ยมาทําให้เราออกจากกามนะคุณไม่กินเนื้อสัตว์นี่คุณก็ออกพยายามแล้วเพราะคนที่ยังเลิกกินเนื้อสัตว์ไม่ได้เพราะมันติดรส่ง ถึงบอกธรรม,มะนี่มันเกี่ยวข้องกันไปหมดแหละอถ้าเ,เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์กันได้นะโสดาบ,บันน,บบนี่หลักๆแค่สินห้าเองนะขั้นอนุบาลเองนะสินโสดาบันเนี่ยสินแปดเนี่ยคือระดับอนาคามีละไอ้อสกปราคามีละระดับชั้นปฐม ขัประถุถ้า,าถ้าใครรักษาศีลสิบได้นี่ก็ระดับอนาคามีนะไม่มีบ้านไม่มีอะไรแนละ้วเนี่ยโภคาคันธาปะหายะาไม่ใช้เงินใช้ทองเนี่ยระดับของอนาท่านแบ่งไว้เป็นชั้นๆเลยนะไม่มันจะได้ไม่สับสนไงนะระดับมธัธยมอ,าอนาคามีนี่นระดับมธัธยมถ้ารักษาจุลศีลมัชิมศีลมหาศีลได้มีโอวาทปาติโมกศีลได้เป็นศีลของระดับพระอรหันต์แหละแต่เขาไม่ยังไม่ไม่ใช่ว่าศีลห้าไม่มีนะมีศีลห้าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นด้วย อ่าแต่มันสูงขึ้นเป็นอุดมศึกษานี่ระดับศีลของพระหลานอ่าอนะมีจะมีขั้นต่างเราก็ต้องอันนั้นนะคะท่านเราก็ต้องเช่นงวดโดยต้องเดินมาให้จบแบบต้องเพิ่มศีลเหมือนกันไม่งั้นก็เสี่ยงศีลอยเรื่อยๆอืมอืมไม่งั้นก็เสี่ยงนะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โสดาบันเนี่ยโอกาสลงไปอบายนี่เออไปได้ง่ายๆเลยแหละไปได้ง่ายๆเลยแ็่อย่างนี้เพราะมันค่ะ เป็นไปได้แค่กดข่มอ่ามันยังไม่จริงไม่ใช่ของจริงมันไม่ได้ว่าเป็นไปด้วยการอปฏิบัติลดละเกิดวิปัสนาญาณนะเกิดความเห็นเออไปติดอยู่ทำไมโง่เปล่าเปล่าเสียเวล่ำเวลาออถ้าถ้าไม่ติดแล้วมันสบายกว่าไหมล่ะเห็นโทษเห็นภัยของมันชัดคนเราพรมันมีปัญญาเห็นโทษเห็นภัยนะมันไม่เอาหรอกมันไม่เอาเรื่องอะไรเสียเวลา